สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อแก่ปี 2513 มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับเป็นสภาพที่ผ่านการใช้งานมานะสภาพที่ผมรีวิวนะครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะครับทุกท่าน ถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะครับที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับราคาเนี่ยในตลาดนะครับอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาทนะถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นนะครับ ราคาพระเครื่องนะครับอยู่ที่สภาพนะครับในการตัดสินใจในการซื้อขายทั้งสองฝ่ายนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับถ้าท่านลูกค้านะครับส่งรูปพระมานะครับจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับท่านลูกค้าจะโทรมานะครับผมก็ยินดีนะครับรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันครับ
จุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับ ผมจะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับ ตรงพื้นเหรียญตรงนี้นะครับเขาจะยกนูนขึ้นมานะ เขาจะยกนูนขึ้นมาเลยนะครับเป็นพิมพ์นิยมสุดนะครับของในตลาดนะครับที่มีมูลค่าแพงนะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะ ลักษณะนะครับจะเป็นขีดนะครับ เส้นแทงเนี่ยคมๆขึ้นไปตรงนี้นะ แล้วก็จะมีก้อนนะครับ ก้อนนูนๆนะครับบนพื้นเหรียญนะลักษณะนะครับเขาจะนูนนะครับเป็นภูเขาขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญคอพอกนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นจุดแรกนะครับที่ผมดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณนะครับ ใต้คิ้วท่านนะครับเนี่ยตรงบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับเป็นบ้าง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 นะครับอยู่ในร่องตรงนี้นะเดี๋ยวผมตะแคงเหรียญให้ดูแล้วโฟกัสให้ดูนะครับ เห็นไหมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ จะเป็นขีดนะครับบ้าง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 นะครับ ลักษณะจะเป็นขีดเนี่ย1 2 3 4ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ คมๆแบบนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปครับผมก็จะดูนะครับบริเวณนะครับ เลข3นะครับจะมีเส้นแตกนะครับบนพื้นเหรียญลากยาวลงมานะครับถึงบริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวผมตะแคงเหรียญแล้วโฟกัสให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหม เนี่ยครับเขาจะมีเส้นแตกนะครับ นูนๆนะไม่ใช่เป็นเส้นขนแมวนะครับเป็นเส้นหนาๆหน่อยนะครับ จะลากขึ้นไปนะครับแล้วก็แตกลงมาลักษณะแบบนี้นะ ถึงตรงนี้นะครับถึงแค่ตรงเลข2นะครับประมาณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนี่ ตรงนี้นะครับแต่เราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปครับผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงฟันท่านนะครับ ลักษณะตรงนี้นะ อาจจะเป็นร่องเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับเป็นช่องสี่เหลี่ยมเป็นก้อนๆนะครับ เป็นซีกนะครับ แล้วก็จะมีช่องไฟนะ เว้นนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยครับบริเวณตรงนี้จะเป็นช่องนะครับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับเนี่ย นะครับแล้วตรงกลางเนี่ยเขาจะลึกๆเป็นช่องไฟลงไปเลยนะ ของเลียนแบบนะครับเขาจะตื้นนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ผมตะแคงให้ดูนะครับคมๆเลยนะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณพอพานตรงนี้นะครับ อาจจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขนแมวนะคมๆเลยนะครับเชื่อมติดกับขอบลวดนะครับเดี๋ยวผมตะแคงเหรียญแล้วโฟกัสให้ดูนะครับนี่ ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม เขาตัวหนังสือเขาเนี่ยจะคมแบบนี้เลยนะ จะต้องคมๆนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปครับผมก็จะดูนะครับบริเวณนะครับกอไก่อยู่ตรงนี้นะครับ กอไก่เนี่ยเขาจะมีขีดนะครับด้านในนะครับเป็นเส้นนูนๆขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ ไม่ใช่ขีดยาวนะครับเป็นขีดสั้นนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับจะเป็นขีดนะครับลักษณะแบบนี้นะ อีกหนึ่งจุดนะครับเป็นจุดสังเกตด้านหน้านะครับแต่เราไปดูนะครับเจาะกับพื้นผิวด้านหน้ากันนะครับ หูเจาะนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่อันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราผมพลิกนะครับมุมฝั่งขวานี่ ด้านหน้านะครับรูเจาะนะครับเดี๋ยวเราไล่มานะครับพื้นผิวเหรียญนะครับ นี่พื้นผิวเหรียญนะครับไล่ไปทีละครึ่งเหรียญนะครับ พื้นเขานะครับก็จะตึงๆนะครับแล้วก็จะมีเสี้ยนนะครับลักษณะแบบนี้ เป็นเสี้ยนขนแมวนะครับเป็นเสี้ยนอยู่บริเวณตรงนี้นะ นี่อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับ นี่พื้นนะครับมุมฝั่งซ้าย ตรงนี้นะ นี่ก็คือพื้นเหรียญนะครับแล้วที่ผมบอกนะครับเป็นจุดสำคัญเลยนะถ้าเท่าที่วงการนะครับนิยมสุดนะครับที่มีราคาเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้เขาจะนูนนะ นูนเป็นภูเขานะครับขึ้นมานูนๆแบบนี้นะ ลักษณะนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับที่นิยมกันนะเนื้อเงินนี่องค์หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ นี่ ทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับผมส่งรูปพระมานะครับผมทิ้งไลน์แอดไว้นะครับจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับ นี่ อันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวานะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือมุมนะครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะครับ ดูบริเวณนะครับใบหน้านะครับเดี๋ยวผมโฟกัสออกมาก่อน นี่ใบหน้าท่านนะครับทุกท่าน ต้องจดจำให้แม่นนะครับ จุดสังเกตก็เป็นเบื้องต้นในการพิจารณาแต่ใบหน้าก็เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจในการซื้อขายเช่นกันนะครับ นี่ใบหน้าต้องจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับด้านหลัง ผมก็จะดูนะครับเส้นนะครับจะมีเส้นวงเดือนตรงนี้นะ จะมีเส้นเนี่ยชัดๆนะครับ2เส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย เป็นเส้นโค้งเส้นนี้ยาวๆแล้วมีเส้นสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ นี่เห็นไหมครับจะมีเส้นเนี่ยวงเดือนนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ นี่จะมีเส้นวงเดือนลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ จุดแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับตรงมุมล่างนี้นะครับ ตรงยอยักษ์ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ ใต้ยอยักษ์นะครับเป็นขีดนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ เห็นไหมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ ตรงนี้นะเป็นขีดลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณเลข3ตรงนี้นะครับ อาจจะมีเส้นขนแมวนะครับคมๆเนี่ยนะครับติดขอบลวดเลยนะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่จะมีเส้นแตกขีดนะครับแล้วก็จะเป็นเส้นขนแมวเนี่ย นะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะ ถึงติดขอบลวดด้านในนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปก็จะดูนะครับกระหนกบริเวณตรงนี้นะครับ อาจจะมีเส้นขนแมวนะครับซ้อนนะครับอยู่ในขอบลวดนะครับบริเวณตรงนี้นะเส้นซ้อนตรงพื้นเหรียญนะครับ ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมจะมีเส้นนะครับคมๆเลยนะผมตะแคงให้ดูนะครับ นี่ เอาผมตะแคงอีกทีนึงนะครับ นี่จะเป็นเส้นนะครับซ้อนนะครับอยู่บริเวณมุมเนี้ย นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณกองตรงนี้นะครับ อาจจะมีโค้งๆนะครับเป็นกลมๆตรงนี้นะแล้วก็จะมีติ่งตรงนี้นะครับยื่นออกมานิดนึงนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ผมตะแคงเหรียญเนี่ย ตะแคงให้ดูเนี่ยจะชัดๆนะครับนี่ เห็นไหมครับกองเนี่ยเขาจะกลมๆตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีขีดนะครับเป็นติ่งเล็กๆนะครับยื่นออกมาอยู่บริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับในบริเวณตรงนี้นะครับ อาจจะมีเส้นหนาๆนะครับ อยู่ใต้พื้นเหรียญนะครับจะมีเส้นนูนๆเนี่ยขึ้นมานะครับเนี่ย พื้นนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นูนๆขึ้นมานะเดี๋ยวผมดูโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ยขอบเนี่ยครับ เขาจะหนาใช่ไหมครับแล้วก็จะมีขอบลวดด้านในนะครับแล้วก็จะเป็นพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะ เป็นนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูนะครับหูเจาะด้านหลังกันนะครับ หูเจาะนะครับต้องบอกก่อนนะครับลักษณะหูเจาะเนี่ยนะครับเขาจะมีนะครับมีขอบซ้อนลักษณะแบบนี้นะเป็นธรรมชาติของเขานะครับ เป็นบริเวณนะครับมุมฝั่งซ้ายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะบริเวณมุมฝั่งขวานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ นะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับพื้นผิวเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายกันนะครับ นี่ พื้นผิวเหรียญนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับ เขาจะนะครับเขาจะมีรอยเหนอะๆลักษณะตรงนี้นิดนึงนะครับลักษณะพวกนี้นะครับ นี่เป็นธรรมชาติของเขานะครับ พื้นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจเช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายนะ นี่ พื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายนี่เลื่อนลงมานะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับ ทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับ ยินดีนะครับรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับผมแต่ถ้าท่านลูกค้านะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับ อันนี้ก็คือมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับบริเวณมุมด้านข้างนะครับก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือบริเวณมุมหูนะเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับบริเวณตรงด้านบนมุมฝั่งซ้ายนะครับนี่ ตัวตัดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นตัวตัดนะครับลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมาข้างบนไปเลื่อนขึ้นไปนะครับช้าๆนะ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายนะ นี่ ถ้าเหรียญสภาพใช้มาต้องขออภัยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ติดโควิดนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์เนี่ยติดโควิดกันนะครับก็เลย พระเนี่ยอยู่ที่บ้านนะครับก็ได้สภาพเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมหูนะครับฝั่งขวาก่อนนะครับ อันนี้ก็คือมุมหูนะครับฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมด้านบนนะครับฝั่งขวานี่ มุมด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณ นะครับด้านข้างนะครับมุมฝั่งขวานี่ตัวตัดนะครับจะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะ นี่นะครับ ยังเห็นรอยตัดนะครับรอยซุยๆลักษณะธรรมชาติของเขานะครับ จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้ก็จดจำให้แม่นนะครับถ้ามีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ อันนี้ก็คือมุมนะครับมุมด้านข้างนะครับฝั่งขวานะครับมุมล่างนะนี่มุมล่างนะครับตัวตัดเนี่ยลักษณะการตัดจดจำให้แม่นนะครับ อันนี้ก็คือมุมนะครับด้านล่างฝั่งขวานะครับการรีวิวของผมเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องนะครับถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับกำลังใจของทุกท่านเนี่ยจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับยินดีนะครับรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้าท่านลูกค้านะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ